สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ วันนี้จะมาสาธิตในการดองแตงอ่อนนะคะ โดยใช้แตงไทย นะคะ ไว้ทานเคียงคู่กับอาหารประเภทเลี่ยนๆนะคะ ปิ้งย่างต่างๆ ฉะนั้นแล้วนะคะ แตงไทยเราใช้ได้เพราะว่า เนื้อเขาจะหนา เม็ดยังเล็กอยู่นะคะ เรามาดูกันเดี๋ยวว่าเราจะทำอย่างไร ทีนี้มาดูน้ำดองนะคะ วันนี้ตวงแก้วมาให้ดูเลยนะคะ คือ น้ำ หนึ่งแก้ว น้ำส้มสายชูหนึ่งแก้ว น้ำตาลหนึ่งแก้ว พร้อมเกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นะคะเพื่อน นะคะ มาดูวิธีการตัดผักกันค่ะ เพื่อนคะ เราจะมาดู แตง เราจะมาดูแตงนะคะ ว่าวิธีการนะคะ แตงเราเลือกแตงอ่อนๆนะเพื่อน นะคะ ผ่าครึ่ง แตงนี้เราจะผ่าสี่ นะคะ เพื่อที่จะเอาไส้ออกง่ายๆ เพื่อนเห็นไส้ไหมคะ เราปาดไส้ออกแบบนี้เลยค่ะ นะคะ แตงอ่อน นะคะ เขาจะเหลือเนื้อแตงเยอะเลยค่ะ เราทำตามรูปไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อน พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะคะ เราจะเอาไป คลุกเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำแตงเนี่ยออก นะคะ แบบนี้นะเพื่อน เพื่อนคะ เราได้ไปลวกขวดมาเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมา เอาแตงที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เรียง นะคะ ได้ผ่านน้ำเกลืออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเรียงลงโหลกัน นะคะ เรียงแบบนี้เลยนะเพื่อน ค่อยๆเรียงลงไป สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราได้ไปต้มน้ำดองเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้น้ำดองเนี่ยเย็นได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ที่สัมผัสได้ เราก็จะมาใส่ในขวด ผักของเราเลยนะคะ ค่อยๆรินลงไปนะเพื่อน เรารินจนกระทั่งเต็มขวดนะคะ ท่วมผักนะคะเอาจนท่วมผักเลยนะเพื่อน ถ้าไม่ท่วมเดี๋ยวจะ ผักของเราจะเน่า แบบนี้เลยค่ะ เพื่อนคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แตงไทยดองของเรา นะคะ รอเวลาอีกสามวัน ทานได้ค่ะ ก่อน ที่เราจะนำเข้าตู้เย็นนะคะเพื่อน เอาไว้ข้างนอกหนึ่งคืน นะคะ อีกสองคืนเราเข้าตู้เย็น แล้วออกมาทานได้เลย นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์ พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับ เมนูดองๆของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ